มานี่มา ว้ายมีแต่ขี้ไฟมาเร็วๆ มาทางนี้อ่ะเนี่ย เร็วๆๆ อันนี้ดำ มาทางนี้ไม่ต้องไปแย่งกันมานี่นี่นี่ แล้วมาด้วยกันทำไมมานี่มา เร็ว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  นี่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 ไปกินนู่นไป ร้อนหรือเปล่า โอ้ยไม่ร้อนนี่ลูกอ่ะ ไม่ร้อนเย็นแล้วเย็นแล้วเอาเลย กินเลยกินเลย ไป อยู่ที่เดิม ไปละ <laughs> ทางนี้มาลูกมา เร็วๆๆๆ อันนี้มานี่มานี่ ไอตัวนี้ชอบเกเร เหมือนกันมา <laughs> แล้วจะเอาไปไหนแล้วจะได้กินไหมล่ะนั้น มาลูกมาขาวมาทางนี้ขาวมานี่ลูกมามานี่เร็วๆเดี๋ยวจะทายาให้ด้วยอ่ะ กินก่อนนะ อ่ะกินก่อนกินก่อนอ่ะเร็วๆ กินก่อนกินก่อน กินก่อน ไม่ต้องร้องกินก่อน ให้ตัวนั้นวิ่งตามมาแล้วดูตัวเล็กๆ แม่ไม่เอา มาลูกมา มานี่เร็ว อันนี้อันนี้ มาเร็วเร็วเร็วมามามากินลูกกินกิน กินกินกินเร็วเร็วเร็ว ไม่เอาไป ทำไมชอบทะเลาะกันมาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว มาเลยมามามาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว มา เอา มากินก่อน ไม่เอา วันนี้ไป ไปกินของตัวเองมาลูกมามาเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา มานี่มา เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้กินนะ มาอีกแล้ว ไม่เอาไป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 กินของตัวเองนั่นไป นั่นเลย กินลูกกินโอ้กินกินกิน อันนี้ กินรีบกินรีบกินรีบกินเดี๋ยวเข้ามาแย่งอ่ะเร็วๆรีบกิน กินก่อนกินก่อนอ่ะเร็วๆ อ่ะกินก่อนนี่นี่นี่ ไป ไม่เจ็บไม่เจ็บ กินก่อน อ่ะกินก่อนเร็วๆไม่คันไม่คันไม่คันอันนี้ นี่นี่นี่มากินก่อนเร็วๆไม่เกา ไป มานี่มากินก่อนเร็วๆเร็วๆ ไม่คันไม่เกาไม่เกายาออกหมดแล้ว ไม่เกาไม่เกา ไม่เอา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  อย่าเกา เลือดออกหมดแล้ว ไม่เกาไม่เกา ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เกาแบบนี้ยาก็ออกหมดพอดีไม่เอาไม่เอาลูกเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แหว่งหมดแล้วแผลหยุด ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บกินข้าวก่อนเอาลูกอ่ะมาเร็วๆ ไม่เอาไม่คันไม่คันไม่คัน เลือดออกหมดแล้วไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ หยุดไม่เอาลูกไม่เอามากินข้าวมาเร็วๆ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บกินก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วหลบไปเลยนะอ้วนนะอะไรอ่ะ กินก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วกินข้าวก่อน ไม่ต้องมาดมกัน อ่ะลูกอ่ะ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> เกาเลือดออกหมดพอดี ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา แล้วอิ่มแล้วยังอ่ะเจ้านี้ อิ่มแล้วยังยังไม่อิ่มเดี๋ยวให้ใหม่นะ